แม่นาง วันนี้เจ้าต้องตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว มันจะเป็นไปได้ยังไงวะที่ผมจะไม่ได้ตัวหน้าตู้เนี่ย ไม่มีทางครับ ยังไงเนี่ย เอส เอส อาร์ ที่ผมอยากได้เนี่ยมันต้องมาแน่นอน ผมจะไม่มีทางหลุด rate กับไอ้ตู้บ้านี่อีกแล้ว อย่าหลุด rate นะ ขอละ อย่าหลุด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกข้อมูลของชิปที่ใส่อาวุธของตัวละครนะ ว่าแบบไหนเนี่ยจะเหมาะกับเราบ้าง แล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ทุกอย่างอ่ะจะอ้างอิงจากเซิร์ฟจีนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนของเซิร์ฟ global เนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะเหมือนกันไหม เรามาเริ่มกันที่เซตที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีนะครับ ตั้งแต่เปิดเกมมานะ ก็คือ rank R สีฟ้า อันแรกเนี่ยจะเป็น Mind Mind เนี่ยก็คือหัวสมองนะครับ อันนี้คือมันจะเพิ่มการโจมตี สาม แล้วก็ได้คีอีก ห้า แบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันทุกเซตเลยนะครับของ rank R เหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำแข็งอะไรเอ่ย ก็จะเป็น สาม กับ ห้า แบบนี้เหมือนกันหมดครับ ในส่วนต่อมานะครับ จะเป็นของหัวสมอง Memory อ่ะ อันเนี้ยคือ Memory เนี่ยมันจะได้การโจมตี หนึ่ง นะ แล้วก็ได้เลือดอีก สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ในส่วนของนี้คือจะแตกต่างจากเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะใช้อันนี้ สำหรับอันนี้คือมันจะมีโจมตีหนึ่งเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันกับ Memory เลยอันนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ status เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะสำหรับ rank R คือเราจะใส่แบบไหนก็ได้ อ่าสำหรับอันนี้ก็เหมือนกันครับ Emotion แต่ว่าต่างกันแล้วคืออันนี้โจมตีจะเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะได้ต้านทานมาครับ สาม อาจจะต้านทานโจมตีแบบมอนโจมตีเราอะไรอย่างเงี้ย โอเค มาที่สายแรกนะครับ ใครที่เปิดได้ตัวละครธาตุไฟเนี่ยไม่ควรพลาดนะ สายเนี้ยสำหรับ rank R ที่ควรใส่เนี่ยก็คือเจ้าหัวแมงกะพรุนเนี่ยครับ มันจะได้ damage โจมตีธาตุไฟเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ จะใส่ชิ้นไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องให้ครบ สาม ชิ้นนะครับ มันถึงจะเปิดเอฟเฟกต์อันนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ยครับ เราจะดูว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ แล้วก็มาดูที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเขียนไว้ว่า หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ผมก็จะได้ธาตุไฟเพิ่มแล้ว ต่อมานะครับ เป็นเซตของสายน้ำแข็ง อันนี้คือไอ้เจ้าหุ่นตัวเนี้ยเราก็ต้องใส่ให้ครบ สาม ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มความเสียหายของธาตุน้ำแข็งเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับธาตุไฟเลยนะครับ อันนี้ที่เราต้องควรใส่นะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นของสายธาตุไฟฟ้าแล้วนะ ธาตุไฟฟ้าเนี่ยที่ผมให้ใส่เนี่ยก็คือเจ้าไอหุ่นกระป๋องอันนี้ ไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม damage โจมตีความเสียหายเนี่ยของธาตุไฟฟ้าเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราควรใส่เนี่ยก็อย่างเหมือนเดิมครับ ใส่ครบ สาม ชิ้น อ่า แล้วเราจะทำ damage ได้ดียิ่งขึ้น อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันเนี้ยก็คือเจ้าที่ผู้ชายเนี่ยใส่หน้ากากนะครับ อันเนี้ยจะเพิ่มทางกายภาพนะ เป็นของสายกายภาพเลย จะโจมตีกายภาพเนี่ยมากขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ไว้ สาม ชิ้น ก็จะเพิ่มให้ หกเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ ชิปต่อมานะครับ ชิปเนี้ยไอ้เจ้าตัวใหญ่ๆตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะสามารถทำลายเกราะได้เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้สองของตรงเนี้ยใครที่อยากเล่นสายแบบ ล้างโล่ไวๆระเบิดโล่ไวๆเนี่ยให้ใช้เจ้าเซตนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ สามชิ้นก็จะได้ทำลายโล่เนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชิ้นเนี้ยไอ้เจ้าหัวกะโหลก ที่เป็นตาแดงๆเนี่ยคือมันจะลดค่าความเสียหายลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากเล่นสายแท้งนะ ให้ใส่เซตนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะครับ มันจะลดได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลย ในส่วนของสีม่วงนะครับ ผมแถมให้อีกสักคนนะ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ในช่วงต้นเกมแรกๆนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนอาวุธเนี่ย skill ของนางเนี่ยเราจะได้รับ skill charge ของอีกสองอาวุธนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ โหดมากๆเลยครับ skill นี้ ยิ่งสีม่วงอัพไปแล้วก็เป็นสีทองเนี่ยมันจะยิ่งค่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราจะได้ดาวด้วยนะ สีม่วงเนี่ยจะมีการเพิ่มดาวขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วมันก็จะบวก stack เพิ่มขึ้นไปอีก ในส่วนของการเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าของ global เนี่ยมันจะมีแจกแบบนี้ไหม เพราะในเซิร์ฟจีนเนี่ยมันมีนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นสาย sup เนี่ยไม่ควรพลาดตรงนี้เลยนะ รีบมาทำกิจกรรมตรงนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็จะได้เซตสีม่วงไปใช้นะ ในช่วงต้นเกมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเซตสีทองเนี่ยสายเติมเนี่ย น่าจะได้ครบหมดนะครับ สำหรับตัวละครที่ชอบเล่นนะ ชิปสีทองเนี่ย option มันจะชัดเจนนะครับ ว่าจะเป็น heal เป็นโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบวกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยที่ผมไม่ได้แนะนำเนี่ยเพราะว่าผมไม่มีด้วยแหละครับ ถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ